สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง TickeyPiggy Channel นะคะ คลิปนี้ที่จะพาทุกคนมาคาเฟ่แมวกันนะคะ แล้วก็ตอนนี้ทิกอยู่กันที่หน้าคาเฟ่แมวนะคะ เรา book เวลาไว้อยู่ที่1 ทุ่มนะคะ แล้วก็เขาให้เรามาก่อน 15 นาทีนะจ๊ะ เป็นคาเฟ่แมวที่น่ารักมาก เป็นแมวแบบ แมวจรอะทุกคน แล้วเราก็สามารถรับเลี้ยงน้องได้ด้วยนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่หน้าร้านแล้ว
อันนี้ยังไม่ได้เข้าไปนะ
ยังอยู่ข้างนอกอยู่เลย ไปจ้า ตอนนี้เราอยู่กันข้างในแล้วนะคะ คือแบบเงียบมากแล้วก็เลยต้องแบบพูดเบาๆ แล้วน้องแมวแบบไม่รับแขกเลยอ่ะ
คนเข้าปาก
อุ๊ย
กูมาได้ไม่ถึง10 นาทีคนเข้าปากอีเหี้ย คนแมวเข้าปาก
นี่ไงเขาถึงบอกว่าห้ามเอาน้องขึ้นมาบนโต๊ะ ไม่มึงอ่ะเอาหวีมาไง อุ๊ยอุ๊ยไอ้เต้าน้องบิดขี้เกียจอุ๊ยอุ๊ยไอ้เต้าน้องบิดขี้เกียจ ไอ้เต้าน้องบิดขี้เกียจ
อุ้ยมึงอ้วนตุ๊ก
นี่มานี่เร็วลูกมานี่ น้องหน้าโหดมาก แต่น้องน่ารักนะ ฮัลโหล ทำไมทำหน้าอย่างนั้นล่ะลูกมองแรงมาก แมวแมวแมว ฮัลโหล น้องแบบน้องไม่สนใจฉันเลยอะ ฮัลโหลฮัลโหล ตัวนี้น่ารักมากเลย เมียว
กูโดนหลอกแน่
ดูหน้าก่อน มึงไม่เล่นด้วย แมว เล่นหน่อยไหม เล่นไหมลูก เล่นไหม อ้วนมากเลยอ่ะดูดิ เอ้ย อะ ไม่เล่นเลย คุยกันหน่อยสิ ไปไหนล่ะเอาน้องหนี ฟินไหมลูก ตัวนี้น่ารักมากเลยอ่ะ นี่ในแมวจรนะเนี่ย
นี่อีอ้วนมาก
อ้วน น้องหยิ่งมากเลย ขอดูหน้าหน่อย
ไม่ให้
นี่นางรู้เรื่องว่ะฟังภาษาไทยรู้เรื่องด้วยเหรอ
เป็นแมวจรต้องรู้เรื่องทุกภาษาปะ
น่ารักมากดู เอ๊ะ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  เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ ขนนุ่มมากเลยอ่ะเขาเลี้ยงดีเหมือนกันเนี่ย แต่เอ๊ะ โอ้ยน่ารัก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 งง มนุษย์พูดอะไรวะ งง
ปวด
บูลลี่น้องน้องก็คือแบบไม่เล่นกับเราเลยอะ เราเขามีกฎนะคะว่าห้ามอุ้มน้องแล้วก็ห้ามเลยนะห้ามจุ๊บน้อง
ห้ามทำทุกอย่าง
แต่จับได้แบบจับได้แต่เราก็ห้ามปลุกน้องนะคะ ก็น้องแบบน่ารักมากนี่แมวจรนะเนี่ยเป็นแมวแบบแมวสวยมากอะทุกคนนี่น่าจะเป็นแบบที่แรกนะคะที่แบบมีคาเฟ่แมวแล้วก็ให้แบบเราสามารถที่แบบเอาน้องไปเลี้ยงได้อะไรเงี้ย เขาเขียนป้ายหน้าร้านนะคะว่ามีแมวทั้งหมด9ตัวที่ หาบ้านนะคะก็ ใครอยู่สตอกโฮล์มก็มาดูแมวที่นี่ได้นะคะ ก็ไม่แต่ไม่รู้ว่าทำเรื่องยังไงนะ มึงเขาบอกว่าทำยังไงอะถ้าจะ adopt
ไปกรอกไป ถ้าถูกใจไปกรอกใบในเว็บ
ในออนไลน์ใช่ปะ อ๋อเขาบอกว่าถ้าถูกใจก็ไปกรอกไปในเว็บไซต์ของเขานะคะแล้วก็ ดูว่าแมวตัวไหนแบบ ที่น่ารักน่ารัก น้องแบบน่ารักมากมีตัวที่แบบขนยาวอะน่ารักมาก อีกตัวสีส้มแล้วแบบอ้วนอ้วนตุปูเลยอะ หยิ่งมากลูก
ไม่ต้องให้กันมา
มาแล้วมาแล้ว อย่ายุ่งกับกูมนุษย์ หนีไป
ไม่ใช่น้อง
หยิ่งมากไอ้เต้าอ้วน ไอ้เต้าอ้วน <laughs> ขี้เกียจแป๊บ ให้ดูตูดจบ
พอได้ซื้อวันมาได้แล้ว
อันนี้มาลูก น้องแบบน้องจ้องเว้ย
อีเนี่ยเราสวยสุดแล้วกูจะบอกไง
น้องจ้องแบบ อุ๊ยอะไร วะ
ตกใจหมดเลย
เอ๊ะเล่นอยู่โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
ไม่เล่นแล้ว
ไม่เล่นแล้ว อันนี้เป็นงานสุด ค่าจ้างเท่าไหร่เนี่ย
พรีเซนเตอร์ต้องพรีเซนเตอร์
ปลาทูหนึ่งชิ้น ปลาทูหนึ่งชิ้น
ทำงาน2 ทุ่มเต็มเวลา
ค่าจ้างชั่วโมงละเท่าไหร่ฮะ อันนี้คือเป็นงานสุด ไฮไฟว์ ไฮไฟว์หน่อย ไฮไฟว์หน่อยลูก ฉันว่าน้องรำคาญแหละไฮไฟว์หน่อย ตัวนี้ก็คือรับเก่งมาก รับแขกเลยลูก ตัวอ้วนในตัวอ้วนในตัวอ้วน เอา หงายท้องสิหงายท้องหงายท้องหงายท้อง เออ น่ารักมาก
ไอ้อ้วนแต่งานหนังสั้นนะมึง ขอโทษค่ะขอโทษค่ะขอโทษค่ะ
อย่าบูลลี่น้องใช่ไหม โอ้ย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 
มันชอบที่จะ
ไอ้เจ้าก้อน ก็คือเห็นแต่ตูด
มันต้องกัญชาแมวใส่
นั่นก็คือก้มหน้าอย่างเดียว เอามา
มึงอีนั่นน่ะ
ไม่มองกล้องเลยเหรอ โอ้ ตัวนี้ก็น่ารักนะ โอ้ยกลัวกลัว น้องงง ตัวนี้ก็อยู่แต่ตรงเนี้ยเอ๊ะ ไอ้เต้าน้องแบบน้องเป็นไอ้เต้าน้อง
เขาเป็นพรีเซนเตอร์เราเป็น
ทำงานหนักนะเราอะ
เขาเป็นแบบเขาเรียกอะไรเป็น
เอา
face เป็น face เป็น face of Java มึงดูพุงมันดิ
เออ ใช่ทุกคนดูพุง ดูอันนี้คือแบบข้างหน้าเนี่ย อ้วนมาก
เธอต้องกัดนะเธอต้องไล่เธอต้องตะปบ
ไม่ไหว
มึงไม่ตะปบเลย
มันไม่ไหวไง ก็คือดิฉันพูดภาษาไทยกับน้องนะคะแล้วน้องก็ไม่รู้เรื่อง
ไม่สนใจด้วย
ไม่รู้นะน้องพูดอังกฤษหรือว่าสวีดิชด้วย
น้องมันเป็นแมวสวีเดน
ฮัลโหล น้องแบบน้องอ้วนน้องอ้วนจนแบบเล่นไม่ได้
น้องไม่เล่น น้องไม่เล่น
เมา กลัวน้องงง ไอ้เต้าทั้งหลาย ฮะ ตัวอ้วนอยากเล่นแต่ตัวอ้วนเหมือนแบบไม่เล่น ไม่มีแรงเล่น ร้านจะปิดแล้วลูกรีบมา โอ้ย มีความถูกว่ะ แล้ว เดี๋ยวพูดเป็นจัง ได้เวลากินอาหารแล้วค่ะ โอ้ยนี่ไงตัวนี้ไงที่มันนอนอยู่ข้างบน ไอตัวนี้น่ารัก
Just for now. So that's why he didn't sleep on the table. And then we've got our three girls here.
เห็นไหม
So the two smaller ones are sisters, 6 months old. And
ไม่น้องแบบ น้องจะตกแล้วอะ
it's Hedda and Humlan.
เหมือนแบบเพิ่งตื่นเออก็เพิ่งตื่น Hello Hey เมา หันหน้ามานี่หน่อยลูก จะไปแล้วนะ คนสวย Hi Hi Hello ไม่สนใจเลยอะ อร่อยไหม หน้าเหวี่ยงมาก โอ้โห ดูพุงน้องก่อน โอเคค่ะทุกคน ตอนนี้ทิคก็ออกมาจากร้านแล้วนะคะ ก็ถ้าใครอยากมาก็ลอง search เข้าไปในเว็บไซต์ได้นะคะ ชื่อว่า Java whiskers นะคะ ก็จะขึ้นชื่อไว้ให้แล้วกัน ก็ลองไปดูนะคะ แล้วก็ต้อง book ก่อนมานะคะ แล้วก็มาก่อน 15 นาทีนะจ๊ะ
ราคา
ไปนะ
ราคา
ราคา
โอ๊ย
<laughs> ชั่วโมงละ ราคาอยู่ที่ชั่วโมงละ 149 โครนนะคะ ต่อชั่วโมงนะ
ขึ้นรถ ขึ้นรถไฟเถอะ
รถไฟ
เออเพราะรอ25 นาที
โอ้ <laughs> ก็นั่นแหละทุกคน แล้วมันก็อยู่แบบในเมืองเลย อยู่ติดกับ Hard Rock นะคะ ถัดมานิดเดียว นี่คือ Hard Rock <laughs> แล้วก็เดินไปตรงไปตรงนู้นซอยเมื่อกี้ก็จะเจอนะคะ แล้วก็นั่นแหละ ถ้าใครอยากมาก็มาดูกันได้ น้องน่ารักมาก แล้วก็เราสามารถที่จะรับเลี้ยงน้องได้ด้วยอย่างที่ทิคพูดไปนะคะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้ <laughs> ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าไปแล้ว บ๊ายบาย